ได้ได้เก็บงาน
นะครับ ซี แอล พี นะครับ
น้องพลอยมาอีกน้องพลอยล้างมาอีก
มอบถุงยังชีพ นะฮะ
เอาเราเลี้ยงกันก่อนก็ได้ของเราจะได้เห็นจะได้ถ่ายจะได้สวยเรียงสวย
แล้วขึ้นมาบันได
โอ้ยเป็นแต่ใดมันจะบ่ได้โทรศัพท์ไม่บ่น้อนี่คือหลายมือ
โทรศัพท์ของคนสวยโทรศัพท์ของคนสวย
เออ มาถ่ายเป็นวิดีโอเลยเนาะครับ
ใช่ค่ะ
ถ่ายเป็นวิดีโอค่อยไปแคปเอาเนาะ
ค่ะ
ได้ได้ได้ค่ะ
ครับ นี่
ภาพยนตร์
ตรงฟังก์ชันเพิ่มเติม
นะครับ
ไม่หนาไว้จังหน่อยเกิดไว้จังหน่อย
ทีมงานซี แอล พี นะครับ
ไว้จังหน่อย
ท่านมามอบถุงยังชีพที่เทศบาลตำบลบ้านแพงนะครับ เพื่อให้ผู้ประสบปัญหา
เกษมสันโเข้าไปกดดูได้ในค่ะค่ะนะคะ
อุทกภัย นะครับ โอ้โห
เกษมสันต์ สอนโพก็เกษมสัน
ท่านรองสวัสดีครับท่านพอครับ
โอ้ไหนเงินเหลือได้เนาะ
มาได้มาได้มาคนถุงยังชีพช่วยกันได้
ได้นะ
ถุงยังชีพเยอะมาก
ว่าเราจะอ่าน
นะฮะ ตอนนี้เราต้องการรับสมัครผู้ประสบภัยด่วน <laughs> ถุงยังชีพมีแล้ว
ประสบภัยผู้ยากไร้
ยังขาดยังขาดผู้ยากไร้ยังขาดผู้ประสบภัยนะฮะ
ยังขาดผู้รัก
นี่เป็นรถ
สวยๆอยู่นี่คือคุณครูทั้งนั้นนะคะ
เทศบาลตำบลบ้านแพงโดยท่านนายกเป็นตัวแทนรับมอบนะครับท่านนายกจะนำไปมอบให้กับผู้ประสบ
เอล
ปัญหาอุทกภัยแล้วก็ผู้ยากไร้ต่อไปนะฮะ
ท่านนายกประสานไป
ครับ
เราก็ประสานมา
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแพงนะครับท่านสุพรรณโกศล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล
ขอบคุณท่านนายกด้วย
นายกเพื่อประชาชนยอด
บ้านแพงท่าน
เขาเรียกว่า
เยี่ยม
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเป็นผู้นำแล้วนะเนี่ย
ครับ ครับผู้หญิงเป็นผู้นำครับผู้หญิงเป็นผู้นำ
ผู้นำการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ
ผู้หญิงเก่งครับนำตั้งแต่ออกจากบ้านเลยครับนำตั้งแต่อยู่บ้านแล้วครับ
เราไม่เป็นผู้นำสิ
อ่า ผู้หญิงเป็นผู้บังคับบัญชาตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วครับ
ใช่
อ่า
ช่วยเป็นสะพานบุญให้นายกกับทีมงาน
จาก ซี แอล พี นะครับ ประมาณประมาณกี่ถุงครับนี่อยู่ในรถ
ร้อยกว่าร้อยหกสิบ
ร้อย
อ๋อร้อยหกสิบถุงนะครับอันนี้ท่านเลขา
เมื่อกี้ร้อยหกสิบ
เสื้อเหลืองๆนี่ท่านเลขาจันทิมา
ทั้งทั้งหมดที่ที่
สามร้อยกว่าค่ะ
สามร้อยกว่า
ไปไปมอบมาแล้วใช่ไหมครับ
อ่าลง
ไปมอบมาแล้ว
ลงที่ดอนแพงร้อยแปดสิบ
อ๋อ
บ้านแพงเหมือนกันค่ะไปตรงที่หน้างานมาแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
อันนี้มาให้นายกท่านบริหารจัดการที่เราเข้าไม่ถึง
ส่วนที่เราเข้าไม่ถึง
นางฟ้าคนสวยมาถ่ายช่วยหน่อย
ตรงไหนเราเข้าไม่ถึงเราก็ให้นายกท่านจัดการ
ครับ นี่แต่เสียงสวย
มีท่านนายก
สวย
เยี่ยมมาใกล้แล้วบ่โดง ได้บุญแน่นอน
เอ่อคนสวยด้วยน้ำใจสวยด้วยนะครับ
ช่วยประชาสัมพันธ์
มีแต่คนสวยๆด้วยนี่
ทั้งผู้ป่วย
เออ
ได้บุญ
อยู่ดอนติ้วเขากำลังตัดต้นมะขามใหญ่ต้นมะขามใหญ่ล้ม
โอ้
ครับ
ร้อยปี บ้านดอนติ้ว
เดี๋ยวเราจะไปเลื่อยเขียงต่อ
เรื่อยเขียงแจก
เออเลื่อยเขียงแจกผู้ประสบอุทกภัย
ใช่ได้
นะฮะ
มันหากว่ากัน
นายสุพันธ์โกศลนายกเทศมนตรี
มันเจ้าอ่านแล้วเจ้าเจ้าอ่านแล้วเทิดอยู่พุ่นน่ะพนักงานเพิ่นเฮ็ดงาน
เดี๋ยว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 
อ่าร้อยหกสิบอยู่ที่นู่น ไม่ไม่บ้านบ้านดอนติ้วเอาน่ะอันตัด
ไม่ไม่ให้เตอปาติ้วนะ
กำลังให้เขาเช็คจำนวนอยู่
ต้นมะขามมันน่ะ
บ่แจ้งจำนวนมาเพื่อให้เพิ่นไปเลยแหละ
ไม่เป็นอ่าบอก
มันเขาน่าสิไปแวะเฮือนเพิ่น
อ่า เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเขาก็
เพราะว่าเขาเขาเขาใส่ประสานกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ประสานมา เรียบร้อย
อันนี้กล้องเพื่อน
จะประสาน
แล้วเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอให้เพื่อนบรรยายให้เพื่อนหน่อย เออ เป็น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 วิดีโอเลย
ไปไป
กดถ่ายใหม่ก็ได้
ไปเงื่อนผู้ใหญ่บ้าน